ที่ไปหนามาหลังระลึกหาคุณครูบาอาจารย์เฮ็ดตามเหตุขีดตามข้องหมอร้องหมอลำต้องระลึกหาคุณครูบาอาจารย์เป็นหลักการธรรมดาก่อนที่สิ่งก่อนที่ยาวทุกเวทีการแสดงกีกับปูก็ต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเลื่อมมีลายขึ้นบ้ามือนี้อยู่สูงก็พอก็แม่ก่อนสีลองสีลำบนเวทีการแสดงเพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกหาคุณครูบาอาจารย์ศิษย์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ดังสุภาษิตเพิ่นกล่าวไว้ว่านักประดิษฐ์ก็ย่อมพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมลง หงคำย่อมถือกบวงหวย บักเขาย่อมเตือน ไทย เมื่อนี้มอบหน้าที่ให้หมอแค้นกูใจไปไหนไปด้วยไม่ช่วยสักบาทตีกันลาป่วยแต่ถ้าซี่กันมันด้วยถึงป่วยมันก็จะไปเมฆเมฆา อ่ะรับหน้าที่หมอแค้นมื่อนี้ครับ ขออนุญาตบาทคำเด้อแม่เด้อนะครับขออนุญาตใบอ้อย่อคู่จักสองชั่วโมงว่าเอาหลายดอก โอ้ฟังไล่แค้นแล้วคิดฮอด คิดฮอดผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้ยินเสียงแค้นจะเขือเนาะเอ่ยเนาะ เอาขึ้นมาบนเวทีเจ้าเป็นน้องข่อยได้เนาะหัดตามธรรมดาเนาะ ให้หยอกให้ได้ไหมได้ให้หยอกให้ได้ คือแต่งตัวคืออีเมียสีเอ่อลาตีสีเวไลครับแต่ปีนี้
เอาเจ้าบอกข่อยว่ามาลำแค้นไปข่อยกับมาสตัว
จักแล้วก็ว่าเป็นเสี่ยวว่าไล่ตีน้ำเคืองหนึ่งสิเนี่ย
มีอยู่สินุ่งส่งในมาอยู่รอบดาเด้อ
รอติดตามเด้อไปน้องเด้อ เอาเป่าขึ้นหมอแค่เนาะ โอละนอ นอ นอ เอาละนี่จะมาสาธุสาธุสาธุเด้อ แล้วฮะนี่เพิ่นว่าคนในคนคนพุทธรัตนไตยังธรรมรัตนไตยังสังฆรัตนไตยัง แล้วฮะนี่เพิ่นว่าคนในคนคนแก้วสามประการ คุณอาจารย์พอบรรเทามาปกเก่าปกหัว ทางคุณจัวคุณเอนทางคุณเทนคุณผาในวาลาดีที ข้าขอน้อมอัญจลีคุณภาษีอริยเมตไตร แล้วฮะนี่อย่าสิไปใส่มาใส่ ให้มาปกมาบังให้มากัง มาเลียมมาเทียม ไว้ โอ้ ละนอ นอ ฮานนเอ๋ย เอาละนี่แม่ธรรมดาหมอลำหมอลองต้องมีการเกี่ยวข้องมาถึงแห่งคุณครู มันเป็นของธรรมดาแห่งการลำลองสิ่งอะไรในของมาโลกาไตแผ่นสาธุนเดอสาธุนเดอข้าก็ย่อมือน้อมโกว่าผู้สอนสั่งคุณพุทธังธรรมังข้าจะยกใส่เก่าเอาไว้ระวางเสียนคุณพระพุทธบ่เพื่อประธรรมแห่งคำสอนคุณพระสงฆ์สาวกโมอรหันต์เจ้าปิตุลามาตุลงจอมเงาคือบิดาพ่อแม่ขอละให้มาซอยแก่ปัญหายุ่งโมธรรมทั้งคุณเก่าและนามฝูงโมพจนาเขาถามมาแนวใดให้เลื่อนไหลไว้กิ่งให้มาสิงมาสู่ให้ประตูเปิดปองมือทั้งสองยกไว้พนมนิ้วบ่วางพอบรรเทาซอยมังศึกไงพระจามิตรผมละเป็นศิษย์ของผู้ไอ้ซอยดูดาวดนอย่าได้วนเวียนเบาคำเดียวทั้งหลายเราเชิญคุณพ่อบรรเทามาดูแลลูกเต่าเวลาเข้าสู่สนามให้มันไหลดังน้ำลงสู่สมุทรหลวงมาชนทั้งปวงในนางฟังตาข้างให้เห็นทางไปน่าจะมีค่าบวกแห่งสมมาโนเองแม่งโดยด้านพัฒนามีปัญญาแก่กาเสมอดังอรหันต์คุณเทวันอินพรหมเทธิราลิงเยี่ยมพระอิศวรเตรียมพร้อมทางหน้าลายมือสี่ธรณีนาคนำนางน้อยเมขลาเวสุวรรณพร้อมนาไปละตลอดคนทับทั้งทัตตา รัฐาและวิรุณลาพองก็เวนโนเจ้ากับถึงเพิ่นกูเท่าหมูหาฟาลันเขาทอบหนังบังฟันวางยาผิดคิดไหลกายผลผลดีเทพเจ้าวานีพร้อมพำทั้งไอศูนย์คุณพระสงฆ์องค์บาลีนาคเนาในน้ำบักธรรมหรือสอบคำพี่ปีปนให้ซอยดนซอยเบาจงเข้าใส่ทางมือนี้แหละสีมังมือนี้แหละสีมังสงครามใหญ่เกาหลีตีกันปานมวยไทยไล่กันก็มวยปั๊มให้พอดีลงตับลือสีขี่ปาปะคาตามื่นเก่าให้เดาได้อย่างสบายบทแสดงต่อไทยเกี่ยวกันหรือว่าทะคุณโมสงองค์พาพองสามดีหน่อยจงมาคอยดูนะเวลาเป๊แก่เบนทั้งคุณฝ่าคุณแพนมาตูลีที่ทวนมนเต่าลังไหลนึกอันใดก็ให้ได้แจ้งสองพระบานเดือนไตลาพิฎกเคยเรียนสุภธรรมจำได้มองกระจายในใส่สนน้ำและสมาธิถึงตาทิศและกะโลกมูนะก็เป็นได้วองไว้ขอชื่นที่พระทนไทยเท่าใหญ่มหาพรหมหรือสาหมบอนดีให้กีกันมาพวกมาจับจ้องใจข้าไขปัญญาสีอ่านปัญญาหุดยากามาขาบใส่ในบ้านยาละสันทกสันทานบาทอมบ้านเอโอ องค์ละพุทโธธรรมโมจึงเรื่องงำกำงมให้ฝูงคนมาหุ่มสยมพรห้องโหไผได้ฟังละกะโอยอยองว่าดีพอศรัทธามือนี้แม่ศรัทธามือนี้ให้ได้ว่าสรรเสริญให้เราเอาเงินเอาเข้ามาเติมแถมยังขาชาวป่าชาฟังได้ยินสาวอ่อนอกอ่อนอย่ามีความเดือดร้อนสั่งข้าผู้ว่าก่อนแม่นละกะลำหรือฟอนให้แขนอ่อนย่อยกอ่อนตาลูกก่อนเขินยางเดี๋ยวจะมีเกิดจะได้เผอได้พระประธานสินปินไปสาลีบุตรโมคาลานี่ก็ให้ละมาพร้อมคำเพียงพระอานนท์รู้เรื่องถูกเรื่องแต่พิดกให้มาย่อมาอยู่ผู้ใส่ทั้งวังแกก็ทำมาแปลนได้จะมีข้ายาปูกับถึงพื้นคุณครูผู้ภาษีภาษาไทยกับผมได้เราเลี้ยนเพื่อนแล้วก็บอกให้เพียรตั้งแต่อ่านอักษรขอจนถึงอักษรหอได้เราเรียนเขียนได้ภาษาไทยควรสอผู้ขอกาและขอไก่อักษรน้อยสอนใหญ่ผสมกันเรียบร้อยคนผู้ให้ไฟเขียนออกจนสอบได้เพียงมหกการศึกษาจังออกมาเรียนลำนำก่อนหรือฟอนจตุพรถึงเต่าอาจารย์เฮาอยู่ทุกเมื่อไต่เลือเหนือไต่เลือเหนือได้ฟังลำและลองกับผมแล้วซื่นบ้านตลอดพวกอยู่บ้านให้ได้บนตามหลังไผละได้ฟังลำผมให้จมน้ำตามคนให้เพิ่นวนไปต่างเบิดปีตลอดศาสตร์แต่ได้ญาติพี่น้องในมองหน้าลำแยงจักตาวันทุกแห่งให้ลือซาปากฏปานสมเด็จถาคตได้ส่องยันเห็นแจงการแสดงในคืนนี้แสนดีเท่าตัวทบายโตนอบน้อมยอมให้พ่อผู้ไตละพิดกเก้าตูไตละพิดกเก้าตูแปดหมื่นธรรมขันธ์แม่นละสี่พันหรือแปรแน่นอนลงใดภาษาไทยควรนิ่งบทปาวิ่งแปรปันปานพระอรหันต์พอผู้ใส่เว้าให้จ่าได้สบายให้ดึกหน้าอย่างสบาย สาธุเด้อคุณครูบาอาจารย์ในคำขึ้นนี้จงมาปกมาบังจงมากังมาเหลี่ยม การร้องการรับมือดีสองคนบนเวทีอยู่ดีก็คือประสิทธิ์น้อยเสียงทองพร้อมกับนางเอกสาวประจำทีมงานป้อมพรพิมล มาประคับประคองกองบนมือนี้ให้กับทางเจ้าภาพขึ้นมามือนี้บ่รับรองของตนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิล้ำดีก็เพิ่น บ่รับรองของตนว่าสิล้ำดีก็พอก็เมมือนี้หายก็อย่าฝากตีดีก็อย่าฝากยองถือว่าลูกหลานสองคนนี้ สองปากคอวอนี่เป็นลูกในบ้านวันในสวนในเด้อพี่น้องขึ้นมามื่อนี้มาประคับประคองกับน้องอีกสาวแสนสวยครับพี่น้องครับเอามาแล้วก็เกี้ยวสาวหมอลำมึงจักบาทก่อนหมอแค้นเฮามามื่อนี้สองคนนี้สิมีหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับรับรองความมั่นความมวลบนเวทีการแสดงในค่ำคืนนี้พี่น้องสนใจมักแบบใดอยากฟังเพลงใดก็สั่งจองกันเข้ามาได้แต่ว่าบาทนี้ขออนุญาตเกี่ยวสาวหมอลำเกี่ยวสีแหล่ๆจักบาทก่อน แม่นว่าเนาะนะโอ้แต่ว่าขันล่ำจังสีมันต้องเป็นล่ำผู้เฒ่าเด้ข่อยที่สมมติโตของข่อยนี่เป็นพ่อใหญ่เคนด่าเราเด้อเออเจ้าเป็นแม่ใหญ่ท้องแปนพันบุกผา
ก็ตายแล้วบ่แม่นบอก
เอาสมมติ ข่อยกับพ่ท่านได้ไปน้ำเพลินดอก ขึ้นมาประคับประคองของบนมือนี่ล่ำแบบโบราณล่ำแบบสมัยเก่าให้พ่อให้แม่ฟังสมมติน้ำตามท้องเรื่องผู้ขานี่เป็นหมอลำพ่อใหญ่ท้องผู้หนวดเหล็ก
เออ ยังมีชีวิตอยู่
เออ คันถามอีกบัดนี้ข่อยจักสิเปลี่ยนไผได้บัดนี้ถามไปถามมาข่อยสิเปลี่ยนพ่อใหญ่สังว่าหน่อยดาวเหนืออะไรวะ <laughs> มาประคับประคองบัดนี้ แม่นว่าโนนางแม่นว่าโนนางคันฟังเด้อไทยก็ฟังเด้อไทยบางคนไทยฟังเนี่ยฟังกะเสวาดเบาโอ้โห พี่หมูลูกพี่หมู
โอ๊ย เท่าก็เป็นตาเท่าคักโพด
มันกะเท่าเนาะกันยังว่าบ่ล่ำเท่าเนาะ
มันย่านลงย่านลงว่าปานเทพห้างเอาหลุดเด้อนี่แม่
เอาเอาพ่อเกษียณเนี่ยเนาะ เอาจัก
ดีๆงามๆบ่พ่อลูกพ่อคำสี่สิบห้าสิบหกสิบเนี่ยกำลังเป็นตาซีดีเนี่ย
โอ้ ว่าท่านได้อยากใส่เงินผู้เฒ่าเป็นวะ <laughs> เอาช่วยขึ้นมาแค่ ไปตำถือปลาคอใหญ่เจ้าเนี่ย เจ้าเคยเห็นว่าปลาคอใหญ่เมืองกาฬสินธุ์ แม่นว่า นอดังแม่นว่านอดังกันฟังเด้อไทยกันฟังเด้อไทยปะคนไทยฟังแด่ฟังกะเสวาดเว้าของเจ้าไปเล่าขึ้นพี่หมอลำพี่หมอลำนี่บ่อยากเว้าเยอะดอกกันแม่นบ่ใจเป็นละเสเดียวเดียวไทยอาว่าเกินเสินหน้าคันบ่ตีเตือนข้าว่าคนดำสักทีเลลูกบ่โกแห่งเกที่สมเจ้าแน่บ่นอพี่นี่กะลูกดำบ่บ่งามของอย่างเลยนางละจึงทำทรงแต่บ่ลำมองตาจ้องทองเอ้ยทองเจ้าผู้ทองสายสอยพลอยที่อาบีคาวาสนาสัมบาทบ่มีได้ใส่ก็เกิดสาใดจังสิได้พบพ่อแนวนอมานินพ่อยากกินยาตาให้ดูกองลงพื้นตายแล้วขึ้นสามกลางบ่มีหวังนอกวิวาประเดอนางเอ้ยประเดอกำเอ้ย ข้าแม่นมีศาสนาพี่ขอสอนในตัวเด้อในศาสตร์นี้ท่านพี่เสือตกตามละกำจิตสีอดสานอนคิดอยู่ผู้เดียวเที่ยวละศาสตร์สีมาทางไหนถึงมาหนาวใส่เด้อเด้อคำเอ่ยเด้อเด้อนางเอ่ยสีทำบุญจังใดจังละสิได้ห่วมน้องทองลาคำมาดีในศาสตร์นี้โตพี่บ่มีหวังในศาสตร์นี้โตพี่บ่มีหวังหาน้องยังใส่ตายไปก่อนนางป้า นี้พี่สี่ดีไปทาสาวอำพาอยู่สันสีหากว่านางยินดีไปตามหลังมอมไอเด้อลาไปสั่งคำเด้อลาไปสั่งคำเฮาทั้งสองสี่ได้ลำกันอยู่ทั้งสวรรค์สี่ได้ลำกันอยู่ทั้งสวรรค์ไปออกกันอยู่ถึงผมจูบลมอยู่ถึงฟ้าจังละกะมาทางแต่